สวัสดีค่ะทุกคนช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้มาพามาดูต้นฮกหลงนะคะ นี่ แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเลี้ยงฮกหลงไว้นะคะ บอนสี กำลังจะกัดใบแล้วนะคะ เกิดมาใหม่ๆเขาจะใบเขียวแบบนี้ท่านผู้ชม น่ะ พอนานๆไปหัวเริ่มแก่นะคะ ใบจะเริ่มกัดสีแล้ว สวยมากเลย รอเวลาอีกนิดนะคะ ถ้ากอใหญ่ก็คงจะสวยกว่านี้ แม่ใหญ่แอ๊กละชอบชอบเนี่ย กระถางนี้เป็นฮกหลงที่แม่ใหญ่แอ๊กตัดจอมไว้นะคะ ก็เลยโตเร็วกว่าเพื่อนสักหน่อยปลูกไว้ได้ สองเดือนแล้วค่ะ ชอบสีชมพูนะคะ อืม ก้านใบเขา ก้านใบนะคะจะอยู่จดกับ ใบเลยนะคะ เส้นกลางใบก็เป็นสีเขียวพื้นสีชมพู มีลายด่างสีชมพูนะคะ ก้านจะออกสีเขียวขาว ปนน้ำตาลปนดำนะคะ ถ้าก้านอ่อนก็จะออกสี ขาวๆแดงๆนิดนึงนะคะ ออกน้ำตาล ถ้าก้านไหนแก่ๆนะคะ ก้านใบแก่ๆก็จะออกสีดำๆนะคะ แต่ไม่ไม่ดำสนิทนะ ค่อนข้างจะเป็นสีน้ำตาล นี่ดินแม่ใหญ่แอ๊กใช้ปลูกเป็นดินธรรมดาหน้าสวนนะคะ เห็นมาอะไรที่มันย่อยสลาย ก็เอามาผสมกับขี้วัวนะคะ มีเปลือกมะพร้าวด้วย นี่ต้นเล็กกำลังเกิดด้วยนะคะ มีลูกขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เอาฮกหลงมาให้ชม ส่วนกระถางนี้ก็กำลังกัดสีแล้วนะคะ ในสองใบนี้นะคะ ในกระถางนี้จะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสอง สามสี่ต้นนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กอยากได้ฮกหลงที่เป็นกอ กระถางใบใหญ่ก็เลยปลูกรวมกันไว้ หลายกอนะคะ หลายต้นนะคะ นี่กำลังออกลูกเล็กแล้วใบเล็กๆข้างล่างนะคะ เลี้ยงใหม่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ ใบจะออกสีเขียวเนี่ย วันนี้หัวเริ่มแก่เริ่มโตแล้ว ก็จะกลายเป็น กัดสีนะคะ จะออกสีชมพูสีขาวด้วย นี่กระถางนี้ ก็มีเยอะอยู่นะคะ แน่ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กได้พรวนดินข้างหนึ่งนี่คือข้างนี้ พรวนดินเติมปุ๋ยลงไปนะคะ ปุ๋ยก็น้ำปุ๋ยคอกนะคะ แต่ข้างนี้ ข้างนี้ยังไม่ได้พรวนดินพรวนแต่ข้างนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะใส่ทีละข้างเวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่ขอบนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ ครั้งเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่บ่อยด้วยนะคะ นะเดี๋ยวก็สวยเองนะคะ กำลังจะกัดสีแล้ว หัวเริ่มแก่ออกแล้วนะคะ นี่ใครอยากได้ใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะ ราคาไม่แพงมาก พอเลี้ยงได้นะคะ ราคาอยู่ในหลักร้อย ถ้าต้นเล็กๆหน่อยนะนะ แต่ถ้า เป็นกอใหญ่ก็คงจะหลักพันแล้วตอนนี้นะคะ ก็ลองหามาปลูกได้นะคะ นี่ กำลังสวยเลยนะคะ ได้หลายกระถางอยู่กระถางละ สามสี่ ต้นนะคะ อ่าใครรักใครชอบก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปขอบคุณมากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ